เขามีพฤติกรรมยังไงบ้างอะคะ
ก็ กินเบียร์ทุกวัน
กินเบียร์ทุกวันเลย
ครับ
แล้วเขาได้ออกมาแบบนอกบ้านบ้างไหมคะ
ออกวันหนึ่ง3 เที่ยว4 เที่ยว
เอาไปซื้อเบียร์
ตอนเช้าประมาณ6 โมงกว่าจะออกไปซื้อกับข้าวซื้อ เต้าหู้อะไรมากิน
อือฮึ
แล้วก็สายๆก็ออกไปธุระไปซื้อนู่นซื้อนี่มากินตอนเย็นประมาณ
อือฮึ
สัก3 โมงเย็นเนี่ยจะออกไปซื้อเบียร์มากินทุกวันวันละ2
จ้ะ
ขวดบ้าง4 ขวดบ้าง
อืม
นั่นเองแต่
แล้วเขาได้แบบ เครียดหรือกลุ้มใจอะไรไหมคะคุณลุงรู้ไหม
ไม่รู้ไม่เคยพูดหาใครเลยเขาไม่เคยพูดกับใคร
เหรอ
กับลุงอยู่มา4-5 ปียังไม่เคยพูดหาเลยเปิดประตูให้กับพยักหน้าอย่างเดียว
เหรอคะ อ๋อแล้วภรรยาเขาเสียชีวิตนานยังคะ
มาก็ไม่ทันแล้วก็เสียไปแล้ว
อ๋อเขาบอกเขารักเมียเขามากเหรอ
แล้วยินคนที่เขารู้จักสนิทที่เคยไปตัดผมร้านก็บอกว่า เขารักเมียเขามากเขาทำใจไม่ได้เขาก็เลย ไม่ทำงานเลย
อ๋อแล้วเขา
แล้วก็อยู่คนเดียวแล้วก็ไม่ทำอะไรเลยบ้านช่องก็ปล่อยรกแบบนี้แหละ
ตั้ง เหมือนตรอมใจอย่างเงี้ยเหรอคะแล้วเขาเอาเงินที่ไหนกินไหนใช้อะคะลุง
ครับ คงจะมีเงินแหละครับคงจะมีเงินสะสมบำเหน็จอะไรเขาที่ออกจากงานคงจะมีพวกเงินเดือนก็เขาว่าหลายหมื่นอยู่นะ คนทำงานดีเขาบอก
อืม แล้วใครเอาข้าวเอาอาหารมาให้เขาที่แขวนไว้อะ
ที่แฝงไว้น่ะญาติเขามาวัน ต้องไปดูในบันทึกที่เขามาแล้วก็ฝากให้ลุงดูแลว่า ไม่ออกมาเลยไม่ยอมออกมาหาก็เลยเอากับข้าวให้แล้วก็ให้ลุงมาดูก็เห็นอยู่ตลอดวันนี้ก็มาดูแต่ได้กินแล้วไงก็เลยโทรว่าโอ้ต้องให้เจ้าหน้าที่เขามาดูเด้อครับว่าเพราะมันมาดูข้าวได้ก็เหมือนเดิมแล้วก็ได้กินไง
อืม จ้ะ
คล้ายๆกับมีคนตายหรือเปล่างี้ก็เลยโทรไปหาน้องชายน้องชายก็เลยบอก
อือฮึ
แจ้งตำรวจแจ้งกู้ชีพมา
อืม สักประมาณวันอาทิตย์ได้ไหมคะที่ว่าญาติเหมือนญาติเขามาเยี่ยมแล้วก็ติดต่อแต่ลุงไม่ยอมออกไปหาเขาเขาก็เลยฝากลุง
ครับ ติดต่อตะลุงอย่างเดียว
ประมาณนานไหมคะลุงที่ญาติเขามา
มาวันเสาร์หรืออาทิตย์นี่แหละ
อ๋อประมาณนี้เอง
ต้องดูในบันทึกถึงจะรู้เพราะว่า
ไม่มั่นใจได้ไม่เป็นไรค่ะ
ลุงก็ลืมไม่มั่นใจ
ขอบคุณค่ะ
ไม่เสาร์กับอาทิตย์นี่แหละแต่ที่เห็นเขาไม่ไปออกจากบ้านเลยเนี่ย3 วันตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารวันนี้ก็ไม่ออกวันนี้ก็เอะใจวันนี้ไม่ออกแล้วเขากินอะไรข้าวอยู่เลยโทรไปหาน้องเขา ญาติเขาน่ะอยู่เชียงใหม่เขาบอกว่าลุงไปดูให้หน่อยสิ
อืม
ไปดูก็คล้ายๆมันเหม็นอะไรคล้ายๆยังมีชีวิตอยู่เราก็แกล้งพูดไปเรื่อยๆเนาะเขาก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วกับกู้ชีพมาดูเนี่ยใช่จริงๆด้วย
อ๋อ เวลาเขาออกจากบ้านเขาหล่อเลยใช่ไหมคะลุง
แต่งตัวดีไม่ได้สกปรกเลยเขาน่ะแต่ผมก็ไม่ตัดเฉยๆผมน่ะเป็นผมยาวเฉย
อืม
ไม่รู้มา4-5 ปีเนี่ยเห็นแกกินทุกวันบางวัน4บางวัน2อย่างน้อยๆ2 ขวด
อย่างน้อย2 ขวดเลย
ก็ดูอ่ะเต็มบ้านเลยเบียร์เนาะ
ก็ประมาณ5 ปีเนาะที่เขากินมา
ที่เห็นนะแต่เขาคงจะกินขวดนั้นแหละมาก็เห็นแกแบบนี้ไง
ผู้ชายจ้ะ ค่ะจ้ะกลิ่นเริ่มมาแล้วรู้แล้วล่ะว่าจะตัวเองไปแล้วรู้แล้ว
ยังไง
ปิดจมูกทุกคนเลย
มันที่มันอับด้วยไงมันอับมันไม่มีช่องอะไรเลยมีแต่ขวดเบียร์เดียวใช่ไหมเป็นสำเนา
อ๋อมันอับด้วยใช่ไหม
มีอะไรบ้างอะนะ
ได้ ก็ไม่รู้เดี๋ยวถามเขาก่อน
นอกจากบัตรประชาชนอะไรที่ยืนยันตัวตนเขาได้อะ
เป็นสำ
เป็นไงเดี๋ยว
มันได้แค่นี้เองอ่ะประตูห้องอ่ะ
คือหมายถึงว่าต้องงัดหรือว่าอะไรอะคะ
มันเปิดได้แต่มันติดขวดเบียร์
เพราะว่าติดขวด
ใช่
กระจกปะ
ไม่ประตูไม้ธรรมดา
รีบถอนกำลังออกมาเป็นไงบ้างครับ
คือว่าตอนแรกเหมือนจะเปิดได้ครับพอเปิดเข้าไปจริงแล้วมันเปิดไม่ได้มันติดขวดเบียร์อยู่ๆขวดเบียร์ก็มา
เออ โอ้ เหรอ
กั้นประตูไว้ไม่ให้เราเข้า
ก็ตอนแรกก็เข้าไปดูตอนแรกมันเปิดได้ไม่ใช่เหรอฮะ
ใช่ครับตอนแรกเปิดก็เปิดไว้แล้วครับแล้วพอผมดันเข้าไปอีกมันดันเข้าไปไม่ได้มันติดขวดเบียร์
เออ พอจะเอาศพลงออกใช่ไหม
ใช่ครับแล้วกลิ่นมันก็แรง
เหรอเชื่อไหม
เชื่อ พอมีต้องเชื่อครับ
เฮียนใช่ไหม เขาคือเขาไม่อยากให้มายุ่งกับศพเขาอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ตามความเชื่อนะ
ครับ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวต้องขึ้นไปอีกรอบใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวกำลังหาวิธีการขึ้นไปแล้วก็เอาลง
เออ เมื่อกี้เลยถอยกันมาหมดเลย
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ก็คือจะต้องส่งไปผ่าชันสูตรแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยไม่ทราบว่า
ค่อยๆก่อนนะพี่แตง
จะสามารถผ่าได้วันไหนแล้วก็จะ
มีแต่ตัวเล็ก ทุกคลิปเลยหลายอยู่นะ ใช่ติดกันข้างข้างนั่นแหละ เลยโทรบอกน้องเขาว่ามันไม่เข้าท่าแล้ว3 วันแล้วไม่ออกจากบ้านเลยตอนนี้แกคิดมาตลอด วันนี้ก็ไม่ออกวันนี้ไม่ออกก็เลยบอกเขาตลอดนั่นแหละ
อยู่กันตั้งเยอะไม่ทำงานทำการกัน
ใช่ไหม ไอ้น้องระวัง
ล้างไว้ล้างไว้ข้างบนอ่ะ
ปล่อยวางนะปล่อยวางมาให้มันนี่บอลมันไปยับ
แป๊บนึงวางวางวาง